คะวิธีผสมสี สีหนึ่งซองเนี่ยมันจะอยู่ที่4 บาท
สีเบอร์อะไรคะแม่
สีเบอร์990อ่ะที่ไปซื้อในตลาดคือสีไข่ค่ะแล้วก็ อันนี้นะ
เอาซองให้เขาดูนิดนึง
เอาซองใหม่เลยลูกเอาซองใหม่ กล่องก็ได้ดิลูก นี่กล่องก็ได้เอากล่องมาดู
สีเหลืองไข่ค่ะ
อันนี้เขาจะเขียนว่าสีเหลืองไข่สีเหลืองไข่คือสวยที่สุด ธรรมชาติที่สุดคือสีเหลืองไข่ตัวนี้ สีผสมอาหารปลอดภัยค่ะไร้กังวลเสร็จแล้วน้ำสัก2 ลิตรอันนี้มัน 1,500 ใช่ป่ะ เท่ากับน้ำ2 ขวดใหญ่ เอาชูรสมาช้อนโต๊ะ เฮ้ยช้อนอะไร
ช้อนชา
ช้อนกินข้าวอ่ะ
อ่ะช้อนโต๊ะค่ะ
ช้อนโต๊ะอันนี้เอา
ใจใหญ่เดี๋ยวเอาช้อนก่อนแป๊บนึง
เอาจานใหญ่มาเอาจานใหญ่มา คนอื่นจะผสมชูรสหรือเปล่าแม่ไม่รู้นะแต่ของแม่ผสม ไม่รู้อันนี้คุยกันแบบตรงๆเลย ก็ชูรสก็ประมาณ นี่เลย
ช้อนพูน
คุณพูน ไม่ต้องกลัวของมีประโยชน์
อืม
อันนี้วิธีผสมนะ อ่ะเราลองก่อน แช่ไม่แช่แป๊บเดียว คือไม่ต้องแช่ไว้นานเราจะย่างแล้วค่อยจุ่ม จะย่างแล้วค่อยจุ่ม เนี่ย มาเลยจากที่คอมันสีน้ำตาลน้ำตาลมันก็สวยไปเองอะค่ะ ถ้าสีเราถ้าเราชอบเข้มกว่านี้เราก็ใส่2 ซองแต่แม่เอาใช้ประมาณแค่นี้พอ ติดเตา เห็นไหม
สีเหลืองสวยสดนะคะ
ก็อยู่ในสีอันเนี้ยเวลาเราเสียบ เห็นไหมได้ไหม แต่ถ้าบางคนนี่เขาจะใส่สองไอ้นี่นะ2 ห่อนะอันนี้เราใส่แค่ห่อเดียวให้มันแบบเอาแบบเน้นๆธรรมชาตินิดนึง เห็นไหม น่ากินไหม
ไม้ละ10 บาทเยอะมาก
ไม้ละ10 บาท น่ากินไหมลูก
น่ากินมาก
ต้องตาเลยเหมือนจะหลับ
เย
เห็น้ไหม
น่ากินมากเลยค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวแม่จะให้ดูนะอันนี้นะ อันนี้สีมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมมันจะออกธรรมชาติออกธรรมชาติ
ไม่เหลืองมาก
ไม่เหลืองมาก แต่ถ้าใครชอบเหลืองมากใส่ไม้ซองแล้วแม่จะให้ดูอีกซองนึง สีมันจะต่างกันแล้วแต่เราชอบแล้วมันก็จะมีอีกเทคนิคนึง จะใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึงอย่าเพิ่ง อันนี้แบบที่หนึ่งซีอิ๊วดำมาลูกซีอิ๊วดำ ช้อนไปไหนแล้วแรกเราไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำนะ คลิปสองเราใส่ซีอิ๊วดำช้อนหนึ่ง พอค่ะ ช้อนเดียวนะช้อนชานะ สีมันก็จะเข้มกว่ากันอีกนิดนึง
เทคนิคเยอะเนาะ
เทคนิคเยอะมากอันนี้สูตรหนึ่งแล้วอันนี้สูตรสอง
แล้วแต่คนชอบบางคนไม่ชอบเนาะ
แล้วแต่คนชอบบางคนชอบ ชอบสีเหลือง พอแล้วค่ะ อันนี้ก็จะสูตรที่ว่า สีหนึ่งซองแล้วก็
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำ
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อน ถามว่าแม่ชอบไหมแม่ไม่ชอบแม่ชอบแบบนี้ อันนี้พอย่างแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราย่างนานเนี่ยมันจะดำ
แล้วมันก็จะติดกลิ่นด้วยเนาะ
บางคนไม่ชอบกินบางคนไม่ชอบกิน เห็นไหม สีมันจะ เห็นไหม พอเรา อย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมเห็นยัง แล้วก็เห็นไหม ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน แล้วก็จะมีอีกเทคนิคนึง อยากเข้มกว่านี้ อันนี้นะคะให้ดูคืออันนี้คือใส่หนึ่งซอง แล้วก็ส่วนอันนี้คือหนึ่งซอง
ผสมซีอิ๊วด
ผสมซีอิ๊วดำ อันนี้คือสองซองน้ำเท่าเดิม แต่ว่าใส่เป็นสองซองแล้วแต่คนว่าชอบสีเข้มสีอ่อน เอานี้เอาแบบเข้มๆเนาะเข้มๆ บางคนเขาไม่ใส่สีซองนะ เขาใส่สีขวด สีขวดน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คืออันนี้ที่เห็นนี่นะคือสีสองซองแล้วก็ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนช้อนอะไรวะ
ำซีอิ๊วดำหนึ่ง
ช้อนกินข้าวอ่ะ
ช้อนโต๊ะ ช้อนคน
เดี๋ยวมาดูอันนี้ก็จะเข้มกว่าเดิม นี่นะ อ้าวเรามาดูกัน เห็นไหมสีมันก็จะได้อีกสีหนึ่งจะได้อีกอารมณ์หนึ่งขอถาดค่ะ ขอถาดเราแช่ไว้ แช่ไว้จริงๆอ่ะเขาจะแช่อยู่กันประมาณแค่3 นาทีถึง5 นาทีคือ เราจะจุ่มจุ่มไปเนี่ยแล้วเราย่างเลยอย่าแช่นานแช่นานแล้วสีมันจะ อันนี้คือแม่ผสมสีให้ดูแค่นั้นเองเห็นไหม เนี่ย อันนี้มันก็จะเข้มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งเห็นไหม สามสีเทคนิคมีเยอะมากเทคนิคมีเยอะมากเห็นไหมสีมันก็จะแตกต่างกันเห็นไหม
นี่เข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
อีกระดับหนึ่งทีนี้มาดูเลยว่าด้านย่างมันเป็นไงตัดคลิปไปเลยค่ะ
นะคะแต่ดีๆคุณแม่
เห็นไหมเทคนิคมันมีเทคนิคมาบอกเนี่ย ย่างขายในตลาดเราถามว่าถ้าเราเสียบไม้สวยๆใหญ่ๆอย่างนี้นะไม่มีใครเดินผ่านแน่10 บาทใครๆก็กิน
หยิบไม่วางเลยอ่ะไม่ต้องเลือกเลยหยิบปุบปับปุบปับ
หยิบ ไม่ต้องเลือกเลยแน่นแน่นทุกอันอันนี้แม่เสียบแบบแน่นๆเลยนะ เสียบแบบ ต้องใช้คำว่าเสียบแบบไม่อั้นอ่ะ10 บาทเนี่ยคือเห็นปุ๊บจับปั๊บเลยอ่ะ
ไม่ต้องเลือกเลยค่ะ
ไม่ต้องเดินผ่านเอาง่ายๆมาเดินยืนหน้าร้านแม่ไม่ไปไหน
ชิ้นใหญ่แบบนี้
ซื้อเลย10 ไม้10 ไม้100 เดียวพร้อมน้ำจิ้มหาที่ไหนได้อ่ะ เอาให้เต็มเลยลูก เห็นไหม น่ากินเนาะ
กินมาก
นี่กับน้ำจิ้มทะเล
ซีฟู้ดค่ะ
เกินไหม
เกินเบอร์มาก
เกินเบอร์อันนี้ นี่
นี่ อู้
เลย
ชิงเกรง